เออใช้พลังงานไปเยอะนะคะเมื่อคืน ก็เลยแบบมานี่เลยค่ะ เอ็ ม เค Premium นะคะคุณขานี่ ปลากระพงครึ่งตัวนะจ๊ะ หมึกต้องอย่างนี้เลยเธอ ตัวใหญ่ๆนะจ๊ะ แล้วก็แบบ เน้นผักนะจ๊ะ เออนนนนกุ้งกุ้งกุ้ง
เพื่อสุขภาพ
อ่ามาสุขภาพหูดูหมูอะไรอ่ะนั่นอะไรอ่ะ ดูดิ น่ากินมากทุกคน
หมูอย่างดีเลย
เอาจริงๆคือเมื่อกี้อ่ะตั้งใจจะกินกับข้าวกับปลา
กับข้าวกับปลา
<laughs> แต่ว่ายังได้กินค่ะเธอ แต่ว่ามันคนเยอะมาก นี่
อันนี้เสร็จ
อันนี้เป็นกล้วยปั่นค่ะ กล้วยปั่นนะคะคุณ มาค่ะทานข้าวเที่ยงกันจ้าไป เฮ้ยน้ำมะนาวด้วย อันนี้อะไรอ่ะ เกี๊ยวเหรอ ทุกคนค่ะเกี๊ยวอะไรนะ
ไม่รู้
เกี๊ยวต้มกระดูกหมูเหรอ
เกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่าเกี๊ยวซ่า
อุ้ยน่ากินดูเธอ มีน้ำซุปเติม ดูที่เติมน้ำซุปเขาสิคะคุณ น่ากินน่ะดิฉันเผลอแป๊บเดียวดู <laughs> มันหิวนะบอกว่าหิว
อ๋อมันก็มี
เผลอแป๊บเดียวลงหม้อแล้ว ถูกใจเขาละสิ กุ้งนุ่มไหมกุ้งนุ่มไหม <laughs> สมใจอยากแล้วค่ะทุกคน
เนื้อแน่นมาก
นางบอกว่านางอยากกิน เอ็ม เค แล้วที่แรกเราจะไปกินกับข้าวกับปลา
ลวกสักนิดหนึ่งก่อน
ให้มันสุกทีนะ ทำไมชอบกินน้ำดำอ่ะ <laughs> มันสุกไหมน่ะ เดี๋ยวท้องเสียนะ
มันเสาร์แล้ววันเนี้ย
โอเค เอ่อ อิ่มปะ ไม่อิ่มปะ ไม่อิ่มมากินข้าวต่อดิ <laughs>